การสนับสนุนกิจกรรมเด็กและเยาวชนถือเป็นกิจกรรมหลักของกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านไร่อ้อยจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ต้องการสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดและยังให้ความสำคัญต่อเด็กกับเงินขวัญถุงแรกเกิดและสูติบัตรกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านไร่อ้อยซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของการปลุกจิตสำนึกให้ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและรับสนองพระราชปณิธานในการแก้ไขปัญหายาเสพติด นี่คือตัวอย่างของการบริหารจัดการกองทุนแม่ของแผ่นดินอย่างมีคุณภาพของบ้านไร่อ้อยจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่หมู่บ้านชุมชนที่ได้พัฒนาทุนที่เป็นตัวเงินสู่ทุนทางสังคมและทุนแห่งความศรัทธาในการแก้ไขปัญหายาเสพติดและปัญหาอื่นๆเพื่อให้หมู่บ้านและชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน